เทรนด์สุขภาพที่จะได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก ไม่จำเป็นต้องตื่นมาวิ่งตีห้าทุกวัน ไม่จำเป็นต้องกินคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายทุ่มเทไปกับเรื่องของสุขภาพ ในปีใหม่นี้เชื่อว่าหลายๆคนตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ บางคนก็ตั้งเป้าไว้หลายปีแล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้สักที รวมไปถึงปัจจุบันมีกระแสของ longevity เข้ามา ทำให้หลายๆคนอาจรู้สึกท้อแท้ ไม่ว่าจะเป็นกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้จนเข้มงวดจนเกินไป หรือ longevity ที่หลายๆคนตีความออกมา แล้วรู้สึกว่ามันต้องใช้เงินมากจนเกินไป ติดแกรมหรือโอเวอร์มากจนเกินไป ทำให้บางทีก็รู้สึกท้อแท้ แล้วก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย หรือบางทีก็รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้ว ล้มเลิกดีกว่า วันนี้เรามาฟังเทรนด์สุขภาพในปี สองพันยี่สิบหก ที่ช่องของเราคิดว่าต้องมาแน่ๆ เน้นในเรื่องของทางสายกลาง ทำได้ทุกคนแล้วก็ทำได้แบบยั่งยืนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ เป็นเรื่องที่หลายๆคนตั้งเป้าหมายเอาไว้ และก็ทำไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นมากๆนะคะ โดยเฉพาะกับคนปัจจุบันที่มีวิถีชีวิตที่ไม่ค่อยได้ใช้แรงมากเหมือนคนสมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนั่งทำงานอยู่กับที่ใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเป็นหลักนะคะ ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมทางกายอะไรมากนัก ดังนั้นการออกกำลังกายนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายจนหักโหม ต้องออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงขนาดนั้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะ มีงานวิจัยมาแล้วค่ะว่าการออกกำลังกายเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นั้นก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่สามารถออกกำลังกายได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์แล้วก็สามารถเพิ่มโดสขึ้นไปได้เหมือนกับการกินยานั่นเองค่ะฟังดูว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์อาจจะเยอะนะคะ แต่เราสามารถแบ่งได้ค่ะ ถ้าง่ายๆเลยก็ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ หรือความรู้ใหม่นะคะ ก็คือสามารถแบ่งออกกำลังกายได้นะคะ รอบละ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ทำบ่อยๆ ทำให้ได้สม่ำเสมอให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือถ้ามากกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีค่ะ รวมไปถึงการออกกำลังกายนอกเหนือจากการวิ่งหรือว่าการเดินที่ว่าเรารู้จักในนามของคาร์ดิโอใช่ไหมคะ ในปัจจุบันเทรนด์ก็คือจะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ ก็คือเป็นการออกกำลังกาย weight training ค่ะ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่ามีงานวิจัยพบว่าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปโอกาสที่จะมีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนั้นพบมากขึ้นค่ะ หรือที่เรียกว่าภาวะ sarcopenia นั่นเอง ซึ่งถ้ามวลกล้ามเนื้อเราน้อยลงก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆ หรือว่าเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มรวมไปถึงพวกกระดูกพรุนได้เลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของอาหารก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เพราะเรากินอาหารทุกวันวันละหลายๆมื้อด้วยนะคะ เทรนด์เดิมนะคะ ก็จะมีการเน้นให้กินคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินคีโต ทำ ไอ เอฟ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งบางทีการทำแบบนี้จนสุดโต่งเกินไปก็อาจจะเกิดผลเสียได้นะคะ เช่นก็จะมีงานวิจัยว่าการกินคีโตไปตลอดอาจจะทำให้ไขมันในเลือดสูงขึ้นได้นะคะ รวมไปถึงการกิน ไอ เอฟ ตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้เนาะ ดังนั้นการกินอาหารนะอาจจะไม่ได้แบบว่าไปทางไหนทางหนึ่งจนสุดโต่งนะคะ แค่ว่าเลือกอาหารให้เหมาะสมกับสุขภาพของเรา อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะ เช่นถ้าเรามีโรคประจำตัว เช่นเป็นเบาหวานก็อาจจะต้องคุมในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตให้มากขึ้น เน้นโปรตีน เน้นไขมันดีเนาะ ซึ่งอันนี้จริงใช้ได้กับเกือบจะทุกโรคเลย หรือแม้แต่คนที่ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ กินเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคนั้นๆค่ะตามเทรนด์เดิมที่เราเคยได้ยินการรณรงค์เรื่องผักครึ่งนึง อาหารอย่างอื่นครึ่งนึงนะคะ อันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะ แต่มาแยกย่อยหน่อยค่ะว่าอาหารอย่างอื่นครึ่งนึงก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็จะเป็นโปรตีนอีกหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อันนี้คือสัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องไปดูการปรุงอาหารด้วยค่ะ ไม่เค็มจัด ไม่หวานจัด แล้วก็น้ำมันที่ใช้ต้องใช้ให้เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสจนเกินไป ไม่ใช่ว่ากินแบบนี้ทุกมื้อนะคะ มันก็อาจจะมีมื้อที่เราต้องเอาไปทานอาหารนอกบ้าน หรือว่าไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน อาจจะมีหลุดบ้าง อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องทำอะไรสุดโต่งหรือว่าซีเรียสมากจนเกินไปค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าหลวมจนเกินไปนะคะ เช่นวันนี้ออกไปปาร์ตี้แล้ว พรุ่งนี้ไปอีกไปอีกเรื่อยๆแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสม หรือว่าถึงจะออกไปข้างนอกกินข้าวข้างนอกเราก็เลือกเมนูที่เหมาะสมได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เน้นเรื่องของการทานอาหารหลักเป็นมื้อๆนะคะ ไม่ทานจุบจิบค่ะ เพราะว่าการทานจุบจิบจะไปกระตุ้นอินซูลินให้หลั่งออกมาเรื่อยๆนะคะ ทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีภาวะดื้ออินซูลินได้ แล้วก็ทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ด้วยค่ะข้อที่สามค่ะ เรื่องการพักผ่อนการนอนนะคะ อันนี้ก็สำคัญค่ะ โดยทั่วไปก็จะนอนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วก็ในผู้สูงอายุก็คือต้องนอนมากกว่า เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไปเพราะว่าการที่เราพักไม่พอนอนไม่พอนะคะ จะทำให้กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนอนนะคะ มันทำงานได้ไม่เต็มที่ร่างกายก็จะไม่ฟื้นตัว แล้วก็จะเป็นปัญหาสะสมทำให้เราเกิดปัญหาสุขภาพตามมานะคะ เช่น การนอนไม่พอก็อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆได้ง่ายนะคะคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับก็ลองไปใช้วิธีตามที่เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดจอนะคะ ในปัจจุบันเป็นปัญหา สำคัญมากๆค่ะ ถ้าเราเล่นจอก่อนจะนอนมันก็จะทำให้ร่างกายเราโดนกระตุ้นตลอดเวลา ก็ทำให้ไม่เปิดโหมดการนอนการพักผ่อนสักที นอนในห้องที่เหมาะสม มืด ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่มีเสียงดังรบกวน รวมไปถึงทริคอื่นๆนะคะ ที่เราทำคลิปไว้แล้วสามารถไปดูได้ค่ะ และในปัจจุบันเราก็ทราบแล้วค่ะว่าการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้นะคะ เนื่องจากว่าขณะที่เรานอนหลับจะมีการกำจัดขยะที่อยู่ในสมองหรือที่เรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์นะคะ แต่ว่าถ้าเรานอนไม่เพียงพอการกำจัดพวกขยะเหล่านี้ก็จะลดลงไปนะคะ ทำให้เกิดการสะสมเป็นคราบพลัก แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบขึ้น ส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อมลงได้ แล้วก็มีภาวะอัลไซเมอร์ตามมาได้ค่ะและสิ่งสุดท้ายที่หลายๆคนมองข้ามค่ะ ก็คือการกำจัดหรือการควบคุมความเครียดค่ะ นอกเหนือจากความเครียดจะส่งผลต่อจิตใจแล้วนะคะ ยังส่งผลทำให้ร่างกายเราผิดปกติได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง เกิดอาการปวด แล้วก็ทำให้นอนไม่หลับได้ด้วยค่ะรวมไปถึงความเครียดยังทำให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนหรือว่าสารต่างๆในร่างกายที่ผิดปกติไป ถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆมีโอกาสทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ค่ะ วิธีการจัดการความเครียดนะคะ มีได้หลายๆอย่างเลยค่ะ เลือกเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการทำสมาธิ การหายใจช้าๆลึกๆ ห้า นาทีเนาะ ก็จะคล้ายๆการทำสมาธินั่นแหละ หรือการอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะ ลองคิดทบทวนสิ่งต่างๆเนาะ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าคิดมากไปเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงการหากิจกรรมที่ชอบทำในแต่ละวันค่ะ แต่บางทีมันก็ยากเนาะ บางทีเราก็เครียดแบบไม่รู้ตัวนะ แต่ว่าถ้าลองมาทำแบบนี้อาจจะช่วยให้ภาวะความเครียดนั้นลดลงได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีความเครียดจนไม่สามารถกำจัดเองได้จริงๆ อันนี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ได้เลยนะคะ ถ้าจะให้สรุปนะคะทั้งหมดที่พูดไปนะคะ การดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำจนสุดโต่ง แค่ทำให้พอดีแล้วก็ทำให้ได้ทุกวันสม่ำเสมอ ออกกำลังกายบ้าง กินอาหารสุขภาพ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสจนสุดโต่ง นอนให้พอแล้วก็ใจต้องได้พัก หลักๆก็คือเน้นทางสายกลางเป็นหลักค่ะ ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้สุขภาพที่ดีที่อยู่กับเราไปนานๆ สามารถทำได้ตลอด และก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ